น้ำใจไทยเพื่อไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ เพราะไม่มีการให้ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้ความรู้ทำให้ลุงแจ็คกี้ชายสูงวัยเจ้าของร้านตัดเย็บเสื้อผ้าร้านเล็กๆในตัวเมืองพิษณุโลกผู้นี้ใช้ความรู้ในอาชีพประกาศเปิดบ้านให้เป็นโรงเรียนสอนตัดเย็บผ้าและแก้ไขเสื้อผ้าให้กับผู้ที่สนใจได้มาเรียนฟรีๆเลยครับ
ก็เคยทำงานอื่นมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอายุมากแล้วก็มาทำงานอาชีพเดิม ก็เลย คิดว่าเรา อยู่อย่างนี้ วิชาเราก็จะสูญหายไป ก็เลยเปิดเรียนฟรีให้ คนทั่วไปมีงานทำ ต่างจังหวัดก็จะสอนทางไลน์ถ้าหากว่ามาเรียนได้ที่ร้าน เราก็เปิดสอนให้มีจักรให้เรียน สอนกันแบบพี่น้อง
โดยผู้ที่มาเรียนกับลุงแจ็คกี้นั้นไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ใดๆมาเลย แต่ขอให้แค่มีความตั้งใจและแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การสอนเย็บผ้าแต่สิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นโอกาสที่ทำให้หลายคนที่มาเรียนได้มีอาชีพเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ครับ
เก็บเข้า4 นิ้วพี่ข้างละ2 นิ้ว
ตอนนั้นเราออกจากงานประจำมาค่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไร พอดีไปเจอในอินเทอร์เน็ตว่าพี่เขารับสอนฟรี ก็เลยขอพี่เขามาเรียนค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เอาไปทำ วันหนึ่งเราก็ได้ค่ากับข้าว ได้ เลี้ยงตัวเองได้แหละค่ะ
ก็สอนแบบสอนทุกอย่าง สอนปะสอนแก้ทรง อะไรพวกนี้ทุกอย่างเลยก็ภาคภูมิใจครับว่าเราได้สอนฟรีเนาะ ทุกท่านที่อยากเรียนฟรีนะมาเรียนได้ทุกเวลาจะได้ไปต่อยอดให้คนอื่นด้วย
เรื่องจริงผ่านจอ